งานนี้ชาวเน็ตสงสัยสามีเป้ยนับถือศาสนาอะไรหลังเป้ยนั้นทำอาหารเย็นให้รับประทานค่ะ หลังจากที่นักแสดงสาวอย่างเป้ยปานวาดได้โพสต์ภาพและคลิปในชุดเตรียมอาหารเย็นให้กับสามี เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ที่นอกจากหลายคนจะโฟกัสถึงเรื่องชุดสุดคิ้วลายลูกไม้สีขาวแล้วค่ะ ก็ยังมีชาวเน็ตท่านหนึ่งได้ไปโฟกัสถึงเรื่องการนับถือศาสนาของสามีเธออย่างป๊อปนิธิ เมื่อชาวเน็ตดังกล่าวเข้ามาคอมเมนต์ถามว่าพี่เป้ยตกลงพี่ป๊อกนับถือศาสนาอะไรคะ นับถือศาสนาอิสลาม ช่วงนี้เดือนบวชค่ะ ต้องบวชนะ ก็ทำให้ชาวเน็ตท่านอื่นเข้ามาแสดงความคิดเห็นแตกต่างกันไปค่ะ ทั้งในเรื่องที่มองว่าชาวเน็ตที่ถามนั้นไร้มารยาทเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา และอีกส่วนหนึ่งมองว่าเป็นการเตือนสาวเป้ยเท่านั้น มากไปกว่านั้นก็มีส่วนหนึ่งสงสัยมองแง่ดีว่า หรืออาจจะเป็นการแก้บวชถ้าสาวเป้ยนั้นจะได้บุญมากๆ อย่างไรก็ตาม ก็ต้องรอสาวเป้ยออกมาชี้แจงถึงข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่งล่ะค่ะ